คลิปนี้ตอนจบมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันสำหรับแจกหนังสือพอครบ 1,000 Subscriber แล้วนะคะ เย้ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับเรื่องอาชญากรรมรักในม่านเมฆวันนี้เล่ม 2 ค่ะ ในที่สุดคดี 502 ก็คลี่คลาย เจียงทิงสามารถช่วยกรมตำรวจเปิดเผยความซับซ้อนในคดีได้สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นตัวการลับอย่างติงติง สาวสวยผู้น่ารักที่แท้จริงแล้วกลับเป็นผู้บงการทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการรวมกลุ่มคนเข้าด้วยกัน การขโมยสารเสพติดมา และลองผลิตยาที่ออกฤทธิ์เกินขนาด เพื่อที่จะดูว่าปริมาณเท่าไหร่ที่คนเสพจะตายได้เมื่อได้รับยาชนิดนี้ หรือแม้จะเป็นแผนการที่จับฉูฉือมาเพื่อดำเนินการผลิตยาสีฟ้า ที่คนในกลุ่มของเธอขโมยมาจากแก๊งมากอำนาจก็ตาม นอกจากจะเปิดเผยตัวการแล้ว เจียงทิงก็ยังสามารถช่วยตัวประกันได้สำเร็จ ฉูฉือถูกช่วยออกมาอย่างปลอดภัย แม้ว่าในการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ ฝ่ายตำรวจจะต้องเสียนายตำรวจมือดีไปหนึ่งนายก็ตาม แต่ที่เจียงทิงและเยี่ยนเสียไม่สามารถทำได้ก็คือ การจับคนที่ทำให้โรงงานผลิตยานั้นระเบิดขึ้นอีกครั้ง เหมือนกับเหตุการณ์เมื่อ 3 ปีก่อน ที่โรงงานพลาสติกระเบิด พร้อมกับกลุ่มนายตำรวจยังอยู่ในนั้นมากมาย คนร้ายที่เป็นนักฆ่ามืออาชีพ คนร้ายที่เป็นลูกน้องของคนที่จับตัวเจียนทิงไปขังไว้เมื่อ 3 ปีก่อน คนร้ายคนนั้นก็คือ อาเจีย เพราะเหตุการณ์นี้ไม่ต่างจาก 3 ปีที่แล้ว เจียงทิงจึงสามารถไล่ล่าอาเจียไปตามท้องถนนเพื่อดักจับ ทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือด เสียเลือดกันไปมาก แต่แล้วเจียงทิงก็กลับเสียท่าทำให้เขาเกือบโดนจับตัวกลับไปอีกครั้ง ถ้าไม่ใช่เพราะเยี่ยนเสียรับรู้ได้ถึงความผิดปกติของที่เกิดเหตุ และรีบออกตัวตามเจียงทิงมา เยี่ยนเสียสามารถช่วยเจียงทิงไว้ได้อย่างหวุดหวิด แต่ตัวเองก็มีสภาพที่สะบักสะบอมจนเกือบยืนไม่อยู่ แต่เยี่ยนเสียก็ไม่เคยคิดถอดใจ เพราะเขามีชีวิตของเจียงทิงเป็นเดิมพัน ในช่วงเสี้ยววินาทีที่เจียงทิงคว้าปืนไว้ในมือได้ และกำลังจะยิงตรงไปที่อาเจีย อาเจียก็เอ่ยถึงชื่อบุคคลคนหนึ่งขึ้นมา นั่นก็คือหมุดเหล็ก ชื่อนี้ที่ทำให้เจียงทิงยืนนิ่ง ไม่สามารถเหนี่ยวไกได้ เพราะว่ามันคือเบื้องหลังอันดำมืดของเขา เจียงทิงนึกไปถึงภาพเก่าที่เขาถูกกักขังกับหมุดเหล็ก สายสืบลับของกรมตำรวจ เขาที่ตัดสินใจเหนี่ยวไกในวันนั้น เพื่อเอาชีวิตตัวเองรอดออกมาจากการถูกคุมขัง เขาทำแบบนั้นเพื่อหวังแก้แค้นแทนเหล่าตำรวจที่เสียชีวิตไปในเหตุการณ์ระเบิดโรงงาน เป็นเขาที่ทำร้ายเพื่อนตำรวจด้วยกัน การชะงักงันของเจียงทิงทำให้อาเจียหนีไปได้ เยี่ยนเสียไม่ได้ตามอาเจียไป เพราะเจียงทิงก็อยู่ในสภาพโคม่า สภาพที่เหมือนพร้อมจะหลับไหลไปตลอดกาลอีกครั้ง เฉกเช่นกับ3 ปีก่อน เยี่ยนเสียรีบนำเจียงทิงส่งโรงพยาบาลและทุ่มเงินไม่อั้น นำเข้าเครื่องมือแพทย์ที่ดีที่สุดเข้ามาในประเทศ เพื่อรักษาให้เจียงทิงหาย การเป็นป๋าเปของเยี่ยนเสียไม่สูญเปล่า เมื่อ6 วันให้หลังเจียงทิงก็ฟื้นขึ้นมา แม้เยี่ยนเสียจะรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างถูกซ่อนไว้อยู่ แต่เขาก็ไม่คิดบีบบังคับให้เจียงทิงต้องพูด เยี่ยนเสียใช้โอกาสนี้แสดงความเผด็จการ สั่งให้เจียงทิงย้ายมาอยู่กับเขาอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อคดี 502 คลี่คลาย เหล่าตำรวจแผนกอาชญากรรมก็ได้พักกันบ้าง หลังจากอยู่ที่กรมเหมือนเป็นบ้านตัวเองมานาน เหล่าตำรวจต่างใช้เวลานี้ไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ แต่สำหรับเยี่ยนเสียแล้ว หนุ่มน้อยจากตระกูลร่ำรวย เขาต้องใช้วันหยุดนี้ไปกับการดูตัวที่แม่จัดหามาให้ เยี่ยนเสียพาเจียงทิงไปดูตัวกับเขาด้วย แต่ที่คิดไม่ถึงก็คือ เจียงทิงจะนัดหยางเหมยมาด้วย เยี่ยนเสียหัวเสียจัดด้วยความหึงหวงที่พุ่งปรี๊ด เพราะไม่รู้เลยว่าเจียงทิงนัดทั้งสองมา ก็เพราะคิดว่าทั้งสองคนมีใจให้กัน แต่เอาแต่เล่นบทพ่อแง่แม่งอนอยู่อย่างนั้น ความหึงหวงของเยี่ยนเสียออกนอกหน้า จนคู่เดทของเยี่ยนเสียต้องโบกมือลา แม้จะเป็นคุณหนูที่พยายามรักษาภาพลักษณ์ขนาดไหนก็ตาม ในครั้งนี้พ่อแม่ของเยี่ยนเสียเองก็ถอดใจจนลงมือศึกษาการแต่งงานของเพศเดียวกัน แต่จนเรื่องมาขนาดนี้ เยี่ยนเสียก็ยังไม่ยอมรับกับใจตนเอง แถมยังหาว่าเจียงทิงหลงรักเขาอยู่เพียงฝ่ายเดียว วันพักผ่อนยังไม่หมดวัน คดีใหม่ก็พุ่งเข้ามา คดีนั้นคือคดีลักพาตัวที่มีวงเงินประกันถึง200 ล้านกันเลยทีเดียว พ่อแม่ของเหยื่อหรือเด็กชายวัย 15 ปีที่มีชื่อว่าเซินเสี่ยวฉี่ วิ่งโล่มาที่โรงพักบอกว่าติดต่อลูกชายไม่ได้ แถมมีโทรศัพท์มาเรียกค่าไถ่ คดีเข้ากระบวนการสอบสวน แม้จะรู้สึกติดใจถึงความเป็นไปไม่ได้ของคดีนี้ เนื่องจากโจรที่ลักพาตัวก็น่าจะรู้ว่าครอบครัวนี้ไม่น่าจะมีเงินเพียงพอที่จะจ่ายค่าประกันได้ แล้วทำไมถึงยังดื้อดึงเรียกเงินมากขนาดนั้น แต่ยังไม่ทันที่จะได้เริ่มสอบสวน ทางครอบครัวก็ติดต่อกับลูกชายได้ ทุกอย่างเลยล้มพับไปท่ามกลางความคลางแคลงใจของเยี่ยนเสียและเจียงทิง เพราะต่อให้เป็นการเล่นของเด็กที่เล่นใหญ่ ก็ไม่น่าเล่นใหญ่ถึงขนาดส่งเสื้อที่ชุ่มไปด้วยเลือดกลับมาที่บ้าน แล้วก็เป็นไปอย่างที่ทั้งสองคาดการไว้ว่าคดีนี้ไม่ได้เป็นแค่การเล่นๆของพวกเหล่าเด็กๆเท่านั้น แต่เป็นการลงมือของฆาตกรต่อเนื่องที่ทำเป็นหมู่คณะ ฆาตกรที่เคยทำเรื่องแบบนี้มาแล้ว แพทเทิร์นของฆาตกรกลุ่มนี้ก็คือการลักพาตัวคนที่เป็นแฟนกันหรือแอบรักกัน เรียกเงินค่าไถ่ตามความงามของฝ่ายหญิง เลือกเหยื่อที่อายุประมาณ 15-16 ปี ฆาตกรจะทำให้ทั้งสองบาดเจ็บและหลงป่า หลังจากนั้นเมื่อร่างกายและสมองอ่อนล้า ฆาตกรก็จะให้เด็กลงมือฆ่าแฟนด้วยตนเอง ทั้งสองตามสืบจนเข้าไปเจอกับเหยื่อคนก่อนที่ถูกคุมขัง เนื่องจากคดีเล็กๆน้อยๆที่ก่อขึ้น ในตอนแรกเหยื่อปฏิเสธที่จะให้การช่วยเหลือทุกอย่าง แถมยังทำร้ายตัวเองต่อหน้าทั้งสองคน เจียงทิงขอให้เยี่ยนเสียออกไปรอข้างนอกแล้วขอคุยกับเด็กผู้หญิงคนนี้ด้วยตนเอง เจียงทิงเริ่มการสอบสวนด้วยการถามกับเหยื่อว่ารู้สึกอย่างไรที่ได้ฆ่าคน เพียงเท่านี้ก็เหมือนปลดล็อกทุกอย่าง เหยื่อพลั่งพลูทุกข้อมูลออกมา เหลือเพียงอย่างเดียวก็คือหน้าตาคนร้าย เพราะเหยื่อไม่เคยเห็นหน้าตาของคนเหล่านั้น เจียงทิงปลอบให้เธอสงบลงด้วยการบอกว่าฆาตกรกลุ่มนี้ไม่ได้ตั้งใจจะลงทัณฑ์เธอ แต่เป็นฉันเองที่หักหลังเขาและต้องโดนลงทัณฑ์ เยี่ยนเสียที่ยืนอยู่ด้านนอกแอบฟังจากเครื่องดักฟัง เพียงแค่ได้ยินประโยคนี้ เขาก็รู้ได้ทันทีว่าคดีนี้มีความเกี่ยวข้องกับผู้ค้ายาในคดี 502 แต่แม้จะรู้แบบนั้น เยี่ยนเสียก็ไม่คิดคาดคั้นถามเจียงทิง มีเพียงส่งเมสเสจคุยกันในรถที่กำลังพาเหยื่อไปชี้จุดเกิดเหตุ ระหว่างทางที่ยังไปยังจุดเกิดเหตุ ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เมื่อมีรถบรรทุกไล่ตามพวกเขามาแถมยังเข้าพุ่งชนรถที่พวกเขานั่ง เมื่อรถของพวกเขาตกลงไปในน้ำ พวกคนเหล่านั้นยังกราดยิงใส่พวกเขาจนเหยื่อเสียชีวิตคาที่ เยี่ยนเสียใช้พละกำลังที่มีดำน้ำลงไปช่วยเจียงทิงที่ยังติดอยู่ในรถจิ๊ปออกมา แม้ว่าในตอนนั้นปอดตัวเองจะเกือบแตกแล้วก็ตาม เมื่อช่วยให้เจียงทิงหลุดพ้นจากการจมน้ำมาได้ แถมยังปั๊มหัวใจจนเจียงทิงกลับมามีลมหายใจอีกครั้ง เยี่ยนเสียยังไม่ทันได้พักก็ต้องฝืนร่างกายที่อ่อนล้า พาเจียงทิงหลบกระสุนที่สาดมาจากบนฝั่ง น้ำในแม่น้ำซัดพวกเขาออกไปไกล เมื่อได้ขึ้นฝั่งอีกครั้ง เจียงทิงจึงเพิ่งได้สังเกตว่า เยี่ยนเสียถูกยิงเข้าเสียแล้ว เจียงทิงรีบปฐมพยาบาลเบื้องต้นพร้อมน้ำตา เขาบอกกับเยี่ยนเสียว่าห้ามตายอย่างเด็ดขาด เพราะเขาเองก็เสียเพื่อนพี่น้องในกรมตำรวจไปมากแล้ว วันนี้เขาไม่อยากเสียเยี่ยนเสียไปอีกแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่เยี่ยนเสียรู้สึกเสียใจที่ตัวเองต้องตาย เพราะว่าเขายังไม่ทำอะไรอีกตั้งหลายอย่าง รวมถึงยังไม่ได้บอกรักเจียงทิงด้วย เยี่ยนเสียจึงตัดสินใจเอ่ยปากกับเจียงทิง แต่เพียงพูดประโยคเริ่มต้น เจียงทิงก็บอกว่าเขารู้แล้ว เขารู้มาตั้งนานแล้วด้วย ขอเพียงอย่างเดียวเยี่ยนเสียห้ามตายเด็ดขาด รถพยาบาลเข้าช่วยเหลือพาคนเจ็บนำส่งโรงพยาบาล เมื่อถึงโรงพยาบาลเจียงทิงไม่ขยับตัวไปไหนจากหน้าห้องผ่าตัด เขานั่งเฝ้ารอเยี่ยนเสียอยู่ตรงนั้น พร้อมนั่งมองข้อความจากมือถือที่เยี่ยนเสียส่งหาเขาเป็นข้อความสุดท้าย ข้อความที่ถามว่าทำไมเจียงทิงถึงไม่เชื่อใจเขาและเล่าเรื่องราวให้เขาฟัง ไม่เชื่อใจหรือว่าเขาสามารถปกป้องเจียงทิงได้ อันนี้ก็จะเป็นจบเล่ม 2 นะคะ ความลับในวัยเด็กของเจียงทิงที่มีผลต่อคดีที่เกี่ยวเนื่องกันทั้งหมด ค่อยๆคลายปมออกมาให้เราได้เห็นค่ะ ถ้าถามเรานะ เรารู้สึกว่าคนที่มีความลับกับเจียงทิงในอดีต จะเป็นตัวการทั้งหมด เขาคนนั้นเนี่ยคงจะหลงรักเจียงทิง แต่เจียงทิงคงไปผิดคำสัญญาอะไรสักอย่างที่ให้ไว้ เลยเปลี่ยนจากความรักมาเป็นความแค้น แต่แม้เล่ม 2 คดีจะเข้มข้นนะคะ แต่ก็มีความหวานความน่ารักความตลกนิดๆซ่อนอยู่ค่ะ น่าติดตามกันเลยทีเดียว ยังไงคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะอ๋อแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ตอนนี้ช่องครบ 1,000 คนแล้ว เย่ยังไงไปตามกันใน Twitter นะคะ เราจะมีกิจกรรมแจกหนังสือกันเนาะ ใน Twitter เราจะใส่ไว้ในข้างล่างตรง description นะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย